เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มียอดมวยดังนะฮะมาถึงสามท่านเลยนะครับไม่เป็นระดับแชมป์นึงนะไม่ว่าจะเป็นเพชรไพลินนะครับนี่ก็แชมป์มวยฮะอัศวินดำแล้วก็ โชคปรีชาก็มานะครับแล้วก็ยอดพยัคฆ์นะครับแต่ละคนนี่มาช่วยกันสอนมวยดูนะเด็กแต่ละคนนะครับอ่าดูนี่นี่เราเริ่มต้นจากยอดพยัคฆ์ก่อนนะครับนี่ก็สุดยอดนะมวยนะครับแชมป์ครับดูนะ เราดูกันนะครับ นี่วันนี้ก็มาช่วยสอนให้กับเด็กๆค่ายสอประเสริฐนะครับก็มีหลายคนนะตอนนี้ครูยอดพยัคฆ์กำลังสอนเด็กอยู่นะ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานกุศลนะครับ ส่วนครูเพชรไพลินกับครูนั่นดูนะดูนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวยังไงก็เนาะ นี่ครับมีเด็กมาแต่ยังมาไม่ครบนะครับก็มีหลายท่านนะฮะ ดูนะครับเดี๋ยวดูครูเพชรไพลินนะฮะ คนนี้อัศวินดำลงหนังสือพิมพ์บ่อย นะครับดูนะฮะดูกันหลายๆคน นะครับอ่าดูนะ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูฮะตอนนี้สามโซนเลยนะครับตอนนี้ ครูทั้งสามท่านแบ่งโซนกันนะ ครูเพชรไพลินหรือว่าครูมดก็โซนหนึ่ง ครูออฟก็โซนหนึ่งนะครับยอดโชคปรีชาก็โซนหนึ่ง ส่วนครูก็ครูยอดพยัคฆ์นี่ก็อีกโซนหนึ่งสามโซนนะแต่ละคนก็ แบ่งแยกหน้าที่กันนะครับโอ้สุดยอดนะถือว่าเป็นการกุศลนะครับมาช่วยกันในงานนี้นะครับต้องขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านเลยนะที่ได้ให้เกียรติมาสอนนักมวยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เด็กก็ตั้งใจนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อเนาะ